ภาพล่าสุดน้องอันดา กุลฑีรา โตเป็นสาวแล้วอนาคตฉายแววนางเอก เรียกได้ว่าหลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะสำหรับน้องอันดา กุลฑีรา ยอดช่าง ที่เข้าสู่วงการจากการถ่ายโฆษณา จนมีละครเรื่องแรกคือเรื่อง ทาราหิมาลัย ในซีรีส์ชุด สี่หัวใจแห่งขุนเขา เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยรับบทเป็นทิพย์ทารา หรือน้ำ นางเอกในเรื่องของวัยเด็ก จากนั้นน้องอันดาจึงเริ่มเป็นที่รู้จักจากการรับบทเมริน หรือน้องเมย์ในละครเรื่องพรพรหมอลเวง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และมีผลงานละครเรื่อยมา โดยส่วนใหญ่เป็นผลงานละครกับทางช่องสาม ก่อนจะมาโด่งดังอีกครั้งในบท บัวเกียง ในวัยเด็ก จากละครเรื่องกลิ่นกาสลอง เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันต้องบอกเลยว่าน้องอันดาโตเป็นสาวสวยออร่ามากขึ้นทุกวัน ล่าสุดน้องอันดาได้โพสต์ภาพตัวเองใส่เสื้อสีชมพู อวดความน่ารักสดใส ขณะกำลังเล่นไอซ์สเกต พร้อมลงแคปชั่นว่าเล่นไอซ์สเกตระวังสะดุดนะคะ สะดุดน้ำแข็งนั่นแหละ คิ แฮชแท็ก ไอแอม อันดา แฮชแท็ก กุลฑีรา ยิ่งโตก็ยิ่งสวยฉายแววนางเอกคนต่อไปของวงการจริงๆ สวยออร่าพุ่ง น่ารักทุกมุมจริงๆ อนาคตนางเอกแน่นอน